นี่ก็เพราะเหตุจังซี่ครับ เบาหวานสิมีอยู่สองอย่างเบาหวานซื่อๆกับเบาหวานแล้วตีนเปื่อยครับ เอาเบาหวานธรรมดานี่ก่อนเบาหวานอ้วนเบาหวานจ่อยเบาหวานหมู่นี่ล่ะสะก่อนครับ ถ้าหากว่ากินยาบำรุงธาตุหลานหลงนี่เข้าไปอยู่ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิมี เฮ็ดให้จิตแปรปรวนครับเฮ็ดให้สมองมึนงงแปรปรวนหนหวยวุ่นวายในหัวใจเป็นงุดงุดงิดงิดเป็นบ่สบายครับเพราะว่าการกินยานี่เข้าไปนี่โรคที่เป็นประธานของอาการที่มีอยู่ในร่างกายที่มีปฏิกิริยาต่อต้านกับยาครับ ว่าง่ายๆว่ายาที่ไปปั้มกัน ยาที่ไปต่อสู้กับพยาธิ เมื่อยากับพยาธิต่อสู้กันนี่ หากว่าพยาธิสู้ยาบ่ได้นี่มันสิ เกิดอาการปั่นป่วนครับเพราะว่ายาไล่ ยาไล่พยาธิ เท่านี้ถ้ากินไปเรื่อยๆนี่ผู้ที่เป็นเบาหวานที่กินยาระงับอาการเบาหวานไว้นี่ ที่อยู่ประมาณจักร้อยเศร้าร้อยสามสิบร้อยสิบร้อยเศร้าร้อยสามสิบอยู่ระหว่างนี้ครับ กินมากินมาผู้ลางคนก็เป็นสิบปีสิบกว่าปี พอมากินยาบำรุงธาตุหลานหลงพอใหญ่โสเข้าไปนี่ เบาหวานสิขึ้นครับ เฮาหูจักสังเกตได้ดอกถ้ากินยานี่ไปแล้วจักเดือนสองเดือนหรือบางคนนี่ก็สี่ห้าเดือนก็มีแล้วแต่คนครับ แล้วแต่กินได้หน่อยกินได้หลายถ้ากินได้หลายก็ขึ้นเร็ว มันสิไล่ครับ มันสิไปไล่อาการไปไล่ของความหวานที่มีอยู่ในตนในโตทั้งหมดนี่ออกมาให้หมดครับ ท่านมีความหวานที่หลงเหลืออยู่เท่าใดมันสิปรากฏออกมาให้เห็นเท่านั้น ผู้ลังคนก็ไปวัดเบิ่งแล้วก็โอ้กินยานี่ขึ้นฮอดสามร้อยว่าซั่น ผู้ลังคนก็โทรศัพท์มาว่าค่อยขึ้นสี่ร้อยพ่อใหญ่ว่าซั่น ผู้ลังคนก็ว่าค่อยขึ้นสองร้อย อ่าขึ้นบ่ทอกันครับเพราะว่าเบาหวานที่เฮารักษาไว้นั่นที่เฮาสะสมรักษาไว้เป็นเวลาเก้าปีสิบปี ผู้ลังคนก็รักษาไว้ได้สามร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่คนครับ ผู้ลังคนก็มันออกพืไปก็จนตีนเปื่อยตีนเน่าไปก็มี เทื่อนี้อาการที่มันขึ้นผุขึ้นมานี่ท่านอย่าตกใจ เพราะว่าถ้ากินยาบำรุงธาตุตัวนี้เข้าไปแล้วนี่ อาการที่มันขึ้นสูงสุดนี่เฮาสิบ่มีอาการที่น่าวิตกหยังเพราะว่าก็บ่ได้วินได้เวียนนี่หยังพอปานใดครับ เพียงแต่มีอาการให้ปรากฏขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น แต่หากถ้าว่าบ่กินยานี่นี่มันขึ้นเองถึงห้าร้อยนี่ เอากันไว้บ่อยู่ครับ สวอยไปละบางคนก็เสียไปเลยก็มี แต่คันกินยานี่ไปแล้วขึ้นขนาดห้าร้อยก็มีครับบางคนนี่บ่เป็นหยัง เมื่อกินไปแล้วนี่เมื่อมันอาการยังสั้นมันขึ้นความหวานขึ้นสูงสุดนี่ ก็ให้หยุดไว้ก่อนจักสองสามมื้อ เมื่อหยุดไปก่อนจักสองสามมื้อแล้วเดว่าสั่น จังค่อยมาเริ่มกินใหม่อีกเริ่มตั้งแต่ทอในบักข้าวโพดไป ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไปเรื่อยๆครับจนฮอดทอหัวโป้มือเจ้าของพุ่นละ แล้วก็อาการนั้นก็สิคอยลดลงลดลงแล้วก็หายไปในที่สุด เมื่อเฮาไปตรวจโรงพยาบาลแล้วเพิ่นก็สิว่า ไปกินยายังมาโลด ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยกินยาคุณหมอนี่แหละว่า เพิ่นก็ว่าเออสองเดือนจังมาเด้อบาดนี้ เฮาก็สองเดือนจังไปครับ ไปแล้วก็เที่ยวรูดมาก็ไปนั่นอ้าวมันลงแล้วตัวนี้สามเดือนจังมาเด้อก็สามเดือนจังไป ขั้นไปอีกเที่ยวนี้ไปตรวจหาบ่เห็นเพิ่นก็แคนเซิลออกครับหรือว่าจำหน่ายออกแปลว่าเบาหวานนั่นเบิดแล้วเศร้าแล้ว นี่คือเรื่องของเบาหวานที่บ่เปื่อยครับ